ชื่ออะไรครับเนี่ย ชื่อมอคค่าครับ ไหนไหนหันหน้ามาหน่อยมอคค่ามานี่หันหน้ามานี่เร็ว มอคค่าครับมอคค่า ไหนเนี่ยเอามอคค่าเองครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสิมอก สวัสดีครับผมชื่อมอคค่าครับ มอคค่าเองนะครับ โอ้ย <laughs> ทำไมตาโตขนาดนี้ทำไมตาโตขนาดนี้นั่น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 
อ้าวจบไม่รอกันเลย
มอคค่าเองครับ มอคค่าเองครับ มอคค่า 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 มอก นอนเฉย มอกเองครับ ไหนไหน สวัสดีครับผม